หน้า TikTok ทำคลิปรีวิวอย่างเดียวไม่ทำไลฟ์สดได้หรือไม่ครูยุ้ยจะอธิบายแบบนี้นะสำหรับคนที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในหารายได้จาก TikTok นะคะ จะมีอยู่ 2 ประเภท ประเภทแรกก็คือ Entertain เนาะสาย support สายความสนุกสนานนะคะอันนั้นอ่ะเขาก็จะไปเล่นไลฟ์สดนะคะเขาก็จะมีรายได้จากการรับของขวัญนะในคลิปวิดีโอด้วยแล้วก็ในไลฟ์สดด้วยนะแต่สำหรับพวกเรานะที่เป็นนายหน้าเนี่ยเราต้องการยอดขาย เราต้องมีรายได้จากการขายสินค้า ดังนั้นค่ะ เริ่มต้นเลยนะ ถ้าเกิดถามครูยุ้ยว่าระหว่างคลิปวิดีโอกับไลฟ์สด ถ้าคนเป็นนายหน้านะทำคลิปวิดีโออย่างเดียวได้ไหม ไม่ทำไลฟ์สดได้ไหมครูยุ้ยขอแนะนำว่าไม่ได้นะคะต้องทำคู่กันนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม การทำคลิปวิดีโอนะ เป็นคลิปวิดีโอเนี่ยต้องปักตะกร้าด้วยนะ คลิปเรามีคุณภาพชัดเจนว่าขายอะไร แล้วก็ปักตะกร้าทุกคลิปนะ การทำคลิปวิดีโอเนี่ยแล้วปักตะกร้าเปรียบเสมือนพี่สะสมกองทัพนักขายค่ะ นะเขาเรียกว่าเริ่มสะสมกองทัพนักขายนะ เวลาที่มีเซลล์มาสมัครงานหนึ่งคนเนี่ย เวลาที่เขาเข้ามาทำงานใหม่ๆ เขาจะมีช่วงทดลองงาน 3 เดือนถูกไหมคะนะเพื่อที่จะปั้นเขาเนี่ยไปฝึกทำการตลาดฝึกออกขายนะเป็นไงคะ นึกถึงเนี่ยเวลาคลิปของเราเนี่ยกว่าเซลล์คนนี้เขาจะมียอดจะมีออเดอร์แล้วรับยอดเองได้นะอาจจะเป็นเดือนที่ 3 เดือนที่ 4 เดือนที่ 5 ก็ได้นะคะแต่คราวนี้มานึกถึงคลิปของเรา ถ้าเปรียบเสมือนเซลล์คนนี้ คลิปของเรา 1 คลิปค่ะ ออกไปทำงานค่ะนะชัดเจนมากเลยหูยบุคลิกมากเลยนะเนื้อหาดีมาก เปิดมาแบบหยุดนิ้วดูนะคะ เนื้อหาก็ดี แล้วก็มี call to action ว่าจิ้มที่ไหนซื้อที่ไหนนะคะ เป็นไงคะ ครบคุณสมบัติที่สำคัญติด SEO อีก เป็นไงคะ โอ้ครบคุณสมบัติเลย คราวนี้พอครบคุณสมบัติตรงนี้ ถ้าคลิปเราครบนะคะ ติด SEO เรียบร้อยแล้วเนี่ย AI ค่ะ เขาก็จะนำส่งคลิปของเราไปยังผู้ซื้อ ไม่ใช่กลุ่มคนทั่วไปแล้วนะ สังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราทำคลิปรีวิวปักตะกร้า จะมียอดวิวค่อนข้างน้อย บางคนหลักสิบ บางคนหลักร้อยไม่เกิน 500นะ พี่รู้ไหมคะว่านั่นน่ะคือฐานผู้ซื้อ นั่นก็คือคนที่อยากซื้อ สมมุติวันนี้เรารีวิวน้ำยาปรับผ้านุ่ม AI ก็จะนำส่งคลิปของเราค่ะ ไปยังกลุ่มของคนที่ต้องการซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มนะอาจจะเป็นแม่บ้าน อาจจะเป็นสาวออฟฟิศสาวโรงงานต่างๆ ช่วงอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไป หรือแม่บ้านที่อายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไป ที่ทำงานอยู่บ้าน เนี่ยค่ะ AI เขาก็จะนำส่งตรงนี้ไปยังกลุ่มคนกลุ่มนั้น ซึ่งบางทีกลุ่มคนกลุ่มที่ต้องการซื้อเนี่ยค่ะพี่ย่อมน้อยกว่ากลุ่มคนที่เขาสาย entertain แล้วคือเล่นไลฟ์สดอยู่แล้ว อัตราส่วนคือมันต่างกันอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสเวลาที่เราลุกขึ้นมาทำคลิปวิดีโอแล้วปักตะกร้าค่ะนะพยายามทำคลิปวิดีโอรีวิวสินค้าแล้วปักตะกร้าทุกคลิป เปรียบเสมือนนักขายหนึ่งคนค่ะที่เขามีคุณสมบัติครบแล้วค่ะเขากำลังทำหน้าที่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะ อย่าไปใจร้อนนะ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจค่ะว่าในช่องที่เขาปังๆทำไมเขาถึงอัปโหลดคลิปนะ บางที 5 คลิป บางที 10 คลิป นั่นคือสาเหตุที่เขามีรายได้หลักแสนเนี่ยเพราะว่าเขาสะสมกองทัพนักขายเขาเยอะค่ะ นะบางคนกองทัพนักขายคนแรกเนี่ยเอ้ยไม่ work หรอกมาพอมาคนที่2เนี่ยเราก็เกิดการคัดกรองมากขึ้น เพิ่มคุณภาพมากขึ้นเห็นไหมคะ มีการปรับปรุงมากขึ้นนะมาคนที่3เฮ้ยเริ่มดีขึ้นว่ะเริ่มมียอดขายละคนที่4เออดีเนาะเอ้ยรู้สึกว่าเซลล์คนนี้แบบเฮ้ยทำงานดีเนี่ยเออนะพอคนที่5คนที่6คนที่7เป็นไงคะคราวนี้เองเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ คลิปเราก็เหมือนกันค่ะพี่ ไม่มีใคร work ตั้งแต่คลิปแรกนะคะบางคนเป็นร้อยคลิปนั่นน่ะ กว่าจะครบองค์ประกอบของคลิปคุณภาพดีกว่าคลิปจะติด SEO บางทีเป็นคลิปที่100อะไรอย่างเงี้ยนะดังนั้นนะให้ความสำคัญกับคุณภาพของคลิปเรานะคะว่าเราต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ก่อนนะคะว่าเราอยากจะขายอะไร ทิศทางของช่องเราจะไปเป็นแม่ค้า ติดตะกร้าขายอย่างเดียวนะหรือจะไปเป็นนักแบบ เล่นนัก entertain นะคะเออนะ AI เขาเปรียบเสมือนบรรณารักษ์อะถ้าช่องพี่เป็นช่องรีวิวในหน้า เขาก็จะไปเอาคลิปของพี่ค่ะ ไปยังกลุ่มของคนที่ต้องการซื้อ แต่ถ้าพี่เป็นคลิปสวัสดีวันจันทร์เล่นบ้างสลับกันบ้างเป็นไงคะนู่นอ่ะเขาก็ส่งไปยังกลุ่มคนที่ไม่ซื้อ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจค่ะว่าทำไมเราถึงไม่มียอดขาย เพราะ AI นำส่งไม่ตรงกลุ่มค่ะนะแล้ว AI เขาไม่มีตาไม่มีหูไม่สามารถสัมผัสได้ แต่เขาสามารถสแกนได้ว่าช่องของพี่คลิปเนี้ยนะสแกนตั้งแต่ช่องเลย สแกนตั้งแต่คลิปเลยนะแล้วก็คนทำด้วยนะว่ามีคุณลักษณะยังไงอ๋อรักสนุกใช่ไหมชอบความ entertain ชอบความสนุกใช่ไหมแต่ไม่มีการปักตะกร้านะไม่มีการขายสินค้าใดๆเขาก็ยังไปส่งไปถึงคนกลุ่มส่วนใหญ่นะแต่ถ้ากับอีกคนหนึ่ง ลุกขึ้นมารีวิวสินค้า ปักตะกร้าอย่างเดียวเลย ขายผงซักฟอก ขายข้าวสาร ขายน้ำมันพืช ขายถุงเก็บขยะนะ เป็นไงคะ ขายน้ำยาปรับผ้านุ่มนะ รีวิวน้ำพริก เออ นะ ทุกคลิปของเขาคือปักตะกร้าหมดเลยนะ อันเนี้ย AI เขาก็จะสแกนแล้วว่า อ๋อ ช่องเนี้ยทุกคลิปไม่มีคลิปสวัสดีวันจันทร์เลย ไม่มีคลิปล้อเล่นเลย ไม่มีคลิป entertain เลย ดังนั้น AI ค่ะ เขาก็จะนำส่งคลิปของพี่ทางช่องค่ะ ไปยังกลุ่มผู้ซื้อ พอช่องเราชัดเจนทุกคลิปนะคราวนี้แหละก็มีคลิป mass ค่ะ มันก็จะเกิดการขายดีแล้วขายดีอีก จนทำให้คลิปช่องนั้นนะคะเป็นไวรัลนะ อันเนี้ยสำหรับมือใหม่นะ ต้องทำคู่กันนะ แล้วการที่พี่จะให้เป็นคลิป mass กับคลิปไวรัล เมื่อช่องพี่ชัดเจนแล้ว เจอกลุ่มลูกค้ากลุ่มผู้ซื้อที่ใช่สำหรับพี่แล้วนะ ให้เอา สินค้าที่เป็นสินค้า mass อะค่ะ สินค้าที่ขายดีในช่องพี่เนี่ยลุกขึ้นมาไลฟ์สด พอถ้าเกิดว่าพี่ลุกขึ้นมาไลฟ์สดปุ๊บนะเขาจะเพิ่มประสิทธิภาพนะในการนำส่งได้ดีขึ้น มันเป็นการไลฟ์สดเนี่ยมันเป็นเปรียบเสมือนว่าเป็นแม่ค้ากับกลุ่มลูกค้าคนนี้ได้ปฏิสัมพันธ์กัน มันก็เลยเกิดการซื้อขายกันเยอะขึ้นนะดังนั้นพี่ๆคะ ช่วงแรกเราอาจจะทำคลิปหาความชัดเจนของตัวเองก่อนนะว่าเราต้องการที่จะชัดเจนในช่องไหนอยากขายอะไรเอาให้ชัดเจนนะคะโอเคนะยังไงครูยุ้ยก็ฝากติดตามครูยุ้ยไว้ด้วยนะเดี๋ยวครูยุ้ยจะมาอัปเดตข้อมูลแบบนี้ให้กับพี่ๆเรื่อยๆนะคะช่วงเวลาที่ครูยุ้ยรอผู้ติดตามครบ 1,000 คนอยากให้พี่ๆค่ะติดตามครูยุ้ยไว้นะคะเดี๋ยวครูยุ้ยจะมาอัปเดตแบบนี้ให้พี่ๆได้ทำความเข้าใจกันก่อนนะคะสำหรับนายหน้ามือใหม่นะติดตามครูยุ้ยด้วยนะคะ